กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับน้องนัดคือเก่าจ้าบรรยากาศยามค่ำๆแลงๆเด้อพี่น้องเด้อยามบ่ายๆเนาะพี่น้อง พบพ่อกันคือเก่าเฮาก็สิมาเบิ่งว่าสร้างเฮ็ดฮอดไซแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีข่าวดีมาฝากแม่น้องอาเนยนำเลยเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยจ้า โอ้พี่น้อง เพิ่นเทคานเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เทคานแล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ทิมไปทางไหนล่ะ
เทสี่คานเลย เมื่อนี้คือว่าได้เทคานแล้วก็ได้เอาอันดินเข้าในห้องเนาะพี่น้อง
ว่าทีมเราตายนะ เกือบล่าสุดเลย
ใหญ่ล่าสุดเลยบ่
โซ่ล่าสุดเลย
อืม
สบายดีพี่น้อง
เรียบร้อย น้องคำมา
แม่นมากัน
จักสิมาจักมือได้พี่น้องเอ้ย
จาก มาบัดมาบัดเมื่อยฮุบหอบแล้วเปลี่ยนสื่อให้มาเลยน้องไอคิวหน่อยสื่อบาฮุบหอบแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งดูค่ะพระเหตุยังก็ขวดอยู่ทางผม
<laughs> ป้าเถอะ ผู้ใดเฮ็ดหยังควบขัวเขี่ยๆอยู่ทางไหน โอ้เพิ่นผ่าไม้พี่น้องเอ้ยไม้สังไผ่ บ่ได้อันนั้นบ่ได้สปา
ไปไป
อืม
อ่อนแล้ว
แม่ต้นหยังแม่นะแม่ ต้นมักนอดเออถ้าแม่โหดต้นมักนอดพี่น้อง อืม ผ่าไม้พี่น้องเอ้ยผ่าไม้สิ สิกันเฮ็ดอันเทคานอะไรเนาะพี่น้องเนาะจะเพิ่นสิเฮ็ดอันใดนั่นแหละก็เบิ่งส้มไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งส้มไปนำกันพี่น้องเอ้ย ฟ้าพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ ว่าพออันเนยเพิ่นขุดห้องน้ำไปหอดใส่แล้วโอ้โหขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆกล่องกับวึบๆวับๆแต่อีหยังดอกพี่น้องเอ้ย
นั่นเหยียบแก้ว
อ่าอันเนยสบายดีป่าลุงไว้ไว้
สบายดีปะลูกนะลูก
สบายดีป่าลุงเร็วๆเร็วๆเร็ว
กระเทอนะสบายดีป่ะลุงสบายดีพี่น้องทุกทุกๆท่านเนาะ สบายดีป่ะลุงงามๆลูกบอกให้ไปพูดพงกันไหน
เออแสดงว่าเฮาเว้ากันนี่บ่ไปซะเนาะบุญมันโพงนี่
เนยบอกไปกับยายอยู่น้ำพอแล้วเนย สบายดีป่ะลุงงามๆก่อนอยากไปกัน
เราอยากไปขึ้นรถบ่ งาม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 เอาไหมเอาไหม
เฮ็ดงามๆงามๆก้มหัวลงงามๆก้มหัวลงงามๆลูก
เอาไหมเอาไหม อืม ป้ามาเบิ่งทางนี้น้องกิกกี้ซอย คืออะไรไข่ย่อยกิกกี้ ซอยพออันเนยคุดบ่อพี่น้องเอ้ย คุดบ่อสวมสวมตดสวมเหมือนยังแหละ <laughs>
บ่บ่เนยคุดบ่สวมโต๊ดบ่
เอ้อเธอพี่น้องเอ้ย
บ่บ่ เนาะอันนี้
อืมสิขุดเลิกประมาณเท่าไหร่เนี่ย
บ่เนาะเฮาคุดเนาะ
สวมหัวไปเลย
อื
บ่ทอมหัวดอกเพียงเอิกนี่พี่น้องเอ้ย
ม
อย่าเอิกบ่
ประมาณเพียงอึก
นี่เพียงคอนี่พี่น้อง
เพียงคอ
ผู้ไรสิลายจะแต่ต้น
<laughs> ไว้เผื่อไว้หลายปีเนาะ ขุดไว้สองบ่อไปเลย
นี่บ่พอใหญ่ยังสองบ่ออะ
<laughs>
ท่วมหัวยืนมือแล้วตัวบ่อตัวนี้
โอ้ย อันนั้นเนี่ยลูกเราหลายมันเป็นห้องรวมพี่น้องอันนี้ส่วนตัว ไปจะไป
อย่ามันเต็ม
ใหญ่ปานนั้น
<laughs> อย่ามันเต็มมันมาเข้าห้องน้ำพ่อใหญ่
เอากับประหยัดน้ำนี่พี่น้องเอ้ย ประหยัดน้ำประหยัดไฟไปเข้าของเรา ว่าจะเป็นนะก็บอกเขาของเรา
บ้าเราเลยว่าค่ะ
เขาเฉียดใหญ่แต่เนาะพี่น้อง
เป็นได้ดีใจอยู่บ่เฮ็ด เฮ็ด เพิ่นว่าเฮ็ดไว้ยังไว้นะพี่น้องเอ้ย
ไม่บอกฉุกเฉินเป็นการเป็นงานพี่น้อง่
แม น แต่แรกๆเพิ่นก็ว่า สิเฮ็ดไว้เนาะสิขุดไว้ซื่อๆเพิ่นยังบ่มีเงินเฮ็ด บัดพอนี่คือสิเป็นจริงเลยแหละพ่อเนยเอ้ยบ่ได้ขุดไว้ซื่อๆดอก
อาจจะเป็นจังสั้นอยู่พี่น้องเอ้ย
ดีใจเนาะ
บ่ได้ขุดไว้ซื่อๆดอก
แต่ก็ดีใจหลายเนาะพี่น้อง
คือสิเป็นจริงเลยแหละ
ที่
เฮาก็มีข่าวดีให้แม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาไอ้ ซอยเรือเฮาก็ดีใจบ่จักสิเว้าแนวใดเนาะ
ให้พ่อน้องอาเนย
เฮาก็
มีข่าวดีมาให้แล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีผู้แหละทางอเมริกาเนาะที่เพิ่นเคยซอยเรือนี่แหละนี่เทพื้นเพิ่นเห็นแม่น้องอาเนยเรียนแบบว่าสิคลอดแล้วเนาะพี่น้อง
เฮาก็มีกำลังใจเนาะพี่น้อง เพิ่นส่งมาซอยเรือแหละ
สิคลอดแล้วแล้วก็เพิ่นก็เลย
มุงหลังคาแล้วก็เทพื้นพร้อม
เห็นว่าเออคันสิไปไกลเนาะไปเข้าห้องนงห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นก็เห็นว่าเออขุดแล้วพากันอยากได้อยากหยังหั้นนะพากันขุดเนาะ
อย่าไปนะ
เพิ่นก็ซอยมาอยู่ สามร้อยดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะ อีลอยมาจับกล้องให้ดูกิ๊กกี้ เพิ่นซอยมาอยู่สามร้อยดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะเป็นเงินบาทเฮากะ ไปแลกบอลบอลถือบอลบอลแพงพี่น้องเอ้ยเงินก็ได้ เดี๋ยวสิสรุปให้พังเอาอีละ จับ เกิดแล้วบ่ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุคนเด้อเฮาก็สิมาสรุปเงินให้พังเนาะ
มาดิปะลุงงามลูก
เพิ่นพากมาอยู่สามร้อยดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะเป็นเงินบ้านเฮากะ เฮาเงินกี่บ้านเฮาเนี่ยอยู่หนึ่งล้านเนาะพี่น้อง หนึ่งล้านก็คือหนึ่งหนึ่งร้อยดอลลาร์เลยเนาะหนึ่งล้านกับหนึ่งแสนพี่น้อง เงินแต่ละมื้อบอกคือกันพี่น้องมีขึ้นมีลงเนาะ นี่อันนี้หนึ่งล้านกับหนึ่งแสนนี่เป็นเงินกี่บ้านเฮานะพี่น้องเนาะ
บ่เสมอภาพเนาะ
อันนี้ใบแสนได้พี่น้องใบสามร้อยบาทพี่น้องเลย นี่ เป็นเงินบาทอยู่ หกพันเนาะพี่น้องหกพันกับสี่ร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อ และอีกส่วนสี่สิบบาทนะคือน้องนัดใส่น้ำมันไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> บ่
<laughs> บ่ได้อนุญาตพระเจ้าได้ดิพี่น้อง
บ่เลยใส่เองเลย
นี่ หกพันกับสี่ร้อยบาทพี่น้องที่เหลือเนาะพี่น้องเนาะ อืมเฮาก็สิมอบให้เพิ่นไปเลย
บ่ได้บ่ได้
มานั่งลงมานั่งลงเลย
นั่งลงล่ะ
มามามา
นั่งลงงามๆเอา นี่เอาให้ปลาลุงเบิ่งงามๆแนมแนมยิ้มหวานให้ปลาลุงเบิ่ง
นี่มานี่มา
อืม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ให้น้องนัดเป็นสะพานบุญแล้วก็ส่งมาทางน้องนัดเนาะขอบพระคุณหลายๆขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแข็งแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
สาธุเนาะแม่น้องอันเนยก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อแม่ป่าเอ้ย
สาธุ
ลอยเบิ่งในท้อง
ที่อันผากเงินมาช่วยเหลือแม่น้องอันเนยนะแม่น้องอันเนยดีใจหลายแม่ป่าเอ้ยทั้งเงินปูกับ ทั้งมุงหลังคาแล้วก็เทพื้นแล้วก็เฮ็ดห้องน้ำมาเนาะแม่น้องอันเนยก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่แรกเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าอันเฮาสิได้นี่พี่น้องเอ้ย แม่น้องอันเนยก็บ่ฮู้ว่าปีนี้หรือปีหน้าก็ยังบ่จักเฮาก็ดีใจพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะ
อืม แม่น้องอันเนยดีใจจนหายพี่น้องเอ้ย
ใจว่าบ่ออกว่ะฮะ
แม่เพิ่นดีใจจนหายเลยอุ้ยเฮาก็ดีใจหลาย
ใช่ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าส่งมาช่วยเหลือพอน้องอันเนยก็บ่ฮู้ว่า
เอาลูกก็ลูกมา
สิได้ซำนี้เนาะพี่น้อง
ๆแม่นต้องขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆก็พอน้องอันเนยเว้ายังบ่เป็นพี่น้องเว้าบ่คล่องพี่น้องเอ้ย
พอน้องอันเนยเบิกคูดเองคูด
พูดเองพี่น้องเอ้ยดีใจหลายเฮาก็
แม่นแต่แรกๆก็บ่ได้มีความหวังว่าสิได้ดอก
บ่มีความหวังเนาะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ขุดไปเถื่อแบบว่า
โดย
แบบว่าฮอดไซก็ฮอดหันนั่นแหละบัดเมื่อบัดมีผู้ใหญ่ใจดีซอยเหลือเพิ่นเพิ่นก็ขอบพระคุณหลายๆ
โดย แล้วเพิ่นก็ช่วยเหลือเฮาก็ดีใจเฮาก็ ดีใจหลายบ่ฮู้สิเว้าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ
เฮาบ่คิดว่าเฮาสิได้มุง
แม่น
ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย
กับปูพื้นเลยนะกับห้องน้ำ ปีนี้นะเฮาบ่คิดเลยพี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นอายุยืนยาวมั่นเนาะ
แม่น
ให้มาเท่านี้ให้มันได้ร้อยเท่าพันเท่าเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ขอบคุณป้านะแม่ ขอบคุณป้าเด้อ
ขอบคุณขอบคุณแม่ป้าไว้ลูก
ขอบคุณ หลายๆพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่ป้า
คุณแม่ใหญ่ก็ได้
อืมยังไง
ไม่ใหญ่ พอน้องเนยก็ว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
แต่นั้นก็ขอบคุณขอบคุณนั่นแหละเนาะเฮาก็บ่มีหยังที่ตอบแทนนอกจากคำขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ
อืมขอบคุณ ขอบคุณเพิ่นหลายๆโดย
แล้วก็นอกจากคำขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตากรุณาแม่น้องอาเนยเพิ่นก็ได้จักหน่อยเพิ่นคลอดลูกเพิ่นก็จังสิได้เข้าห้องน้ำค่ะมันสิแล้วไวเนาะ
คำมันที่แล้ว
แม่นแม่น
พี่น้องเนาะ
ก็ทันเนาะพี่น้อง
เพราะว่าสร้างก็สร้างเองเฮ็ดไปคู่มืออะไรอันนี้ก็ขุดคู่มือเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> เฮ็ดเองเฮ็ด
แม่น
ก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ขอบพระคุณ
โดย
เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้า
โดยที่เข้า
โดย
มาเบิ่งมาชม
มาให้กำลังใจเนาะ
ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
แม่น
อ่ะเฮาก็ขุดต่อเบิ่งต่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ว่าสิไปบุญบ้านโพงบ่
ไปใช้เลย
พุ่น
ไปจะไปล้างมือไปล้างมือให้เพิ่นกับพี่น้องถึงมาล้างมือพี่ลูกมาล้างพี่ห้องน้ำ
อยากไปเลยได้ อืม แม่น้องอเนยเพิ่นก็ดีใจตื่นตันใจพี่น้องเอ้ย ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเมตตากรุณาเพิ่นเนาะ เพิ่นไปขายมักพริกมักเขือมอันขายของกับเพื่อสิได้เงินร้อยสองร้อยเนาะพี่น้องเนาะจักยามใดจักปีใดจังสิแล้วเพิ่นน่ะเห็นผู้ใหญ่ใจดีซอยแบบนี้ก็โอ้ยเพิ่นก็ดีใจพอน้องอเนยเด้เฮาสิถามพอน้องอเนยเป็นจังไดดีใจแฮงอยู่บ่
งาม ดีใจแห้งบ่ฮู้สิว่าจั่งใดแล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณแม่ป้าหลายๆเด้อ
แม่น
เฮาก็ ดีใจหลายเนาะต้องขุดเองกะ พี่น้องเอ้ยฮักบ่ฮู้ว่าสิเว้าแนวใดเนาะเว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
แม่น เพิ่นดี ดีใจหลายปลื้มใจหลายเพื่อเฮาสิหาได้ส่ำนี้เนาะ
ปลื้มใจหลายเนาะ แม่นแม่นเพื่อสิได้ซำนี้พี่น้องเอ้ย
เงินแต่ละบาท เพื่อจะได้เงินร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
เพื่อไล่ไข่ย่อยก็ยังยาก
ขนาดมัน
เห็นบ่ไปขาย
ลงทานกับเบิ่งเอาเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่น
หน้าดำตาแดง
แม่นแม่นอาชีพก็คือเฮ็ดทุ่งเฮ็ดทานนั่นแหละเนาะ
จังได้เงินเลย จังได้เงินซำนั้นเนาะแสนสองแสนพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
เพื่อจะได้เงินสองแสนสองแสนนั่นจักอาทิตย์เจ้าเพื่อสิหัวเตาเพื่อสิปิดเตาเพื่อสิตัดไม้
แม่น โอ้ย เป็นเดือนจำว่า
เออ
จังได้เป็นเช้าสอบ
บัดนี้ แม่อาเนยอีกเพื่อจะได้เงินร้อยหนึ่งไปขายของอยู่ตลาด จนปากเปียกน้ำลายเฮยไปแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น ดีใจหลายเนาะ
แม่น
แล้วน้องคิกกี้แล้วมาคุดซอยมันเลยกัน
กิกกี้เพิ่นก็มาขุดซอยกิกกี้ก็ได้
เออ ซอยพอน้องอันเลย
เพิ่นมากับแม่เพิ่น จักหน่อยเพิ่นก็เมื่อแล้วนี่
ก็คนเมื่อบ้านแหละ
เมื่ออยู่บ่ร้อยเขาโรงเรียนบ่จักมื้ออื่น เรียนบ่ได้ข่าวบ่ อืม กิกกี้เพิ่นเห็นไผเฮ็ดหยังเพิ่นก็ซอยดอกกิกกี้นะ
เพิ่นซอยเพิ่นขยันนะพี่น้องเลย
แม่น
น้องคิกกี้
ถ่ายคลิปให้แม่ก็เป็นเก่ง
เพิ่นดุพี่น้องเลย คลิปเพิ่นก็ถ่ายเนาะ
<laughs> กิกกี้หากะสิบปีเลยเนาะ
สิบปี
อืมสิบปีฮอดเดือนเก้าก็สิบเอ็ดปีพี่น้องเอ้ย สิบเอ็ดขวบเพิ่นเกิดเดือนเก้า เดือนกันยาเนาะพี่น้องเนาะ
ขุดหลุม
อีกี้มักซอยได้ขวดถ่านก็ยังลงไปซอย
แม่นกิกกี้นี่เก็บถ่านขวดถ่านซอยเบิด
ขอดทานเขายังเพิ่นก็ซอยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
กิกกี้กันนะ
น้องกี้เพิ่นขยัน
แม่น้องอันเนยเดือนใดก็คลอด
ขนาด เทพื้น
ก่อนก่อนสงกรานต์น่ะเดือนยังก็ไม่น่า
เดือนเมนา
แม่น
อืมยังบอกกี่เดือนนี่ประมาณสองเดือนบอก
เดือนปลาย
ตอนนี้จักเดือนแหละ
นี่ก็เดือนเดือนสามเดือนสี่เดือนสี่เล่านี่แหละพี่น้อง
อืม
เดือนปลาย เดือนปลายนี่แหละ
อันเนยสิได้น้องแล้วอันเนยนี่ น้องสิมาตีเพิ่นแล้วบาดนี่
อย่างเลย
น้องขี้ดื้อสิตีเอื้อยแล้วบาดนี่
เทพื้นเพิ่นก็ยังคนดินทรายซอยเนาะน้องกิก่กี้
<laughs> แม นกิกกี้เพิ่นมักซอย
เก่งนะเพิ่นน่ะ เอาดินเข้าปรับพื้น
นางมักซอยนาง
จังได้เทน้องกิกกี้ก็ซอยเนาะพี่น้อง
แม่น เอาล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฮาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
ไปไสนะ หาควาย หาควายดอน <laughs>
ไกลเลย
บ่ไกลดอกพอดีแล้วโอ้โกโกโก
บ่
โทรศัพท์ก็วึบๆวับๆพี่น้องเอ้ยขอโทษนำหลายๆ
บ่ขุดให้บ่แสนหนึ่ง
เบิ่งเบิ่งถามเนยก่อนเนยบุญบ้านโพนพี่น้องบ้านโพนแต่อันเนยเอิ้นน่ะบ้านโพง
โอ้ยมันเครื่องดิน จะขุดลงประมาณ
<laughs>
แปดสิบเซน
เนยมาถามหน่อยมามามา มาถามหน่อย
พูดมาพ่อมาเลย
ไปบุญบ้านโพงไป ไปโบ บุญบ้านโพง ไปหลีเพิ่นปิ่นลางใส่โอ้ยเบิ่ง ตีสันงอนก่อนนะ ไปบุญบ้านโพงบ่เอ้ยกำลังดื้อพี่น้องเอ้ย
เออแล้วสิไป เอาบ่เนาะ
<laughs> นางกำลังดื้อเพิ่น